ต้องใช้ตู้เพลงเป็นสื่อ วันทั้งวันไม่เคยขาดผมแลกเหรียญบาทตั้งเสียอากำมือ หยอดเพลงจากใจคนซื้อเป็นเหมือนสื่อสารรักจากใจ ผมจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ตู้เพลงจีบให้ คุณเอคุณนิดคุณน้อยแล้วนั้นคุณหน่อยอะไรคุณใจละใช่ไหมนั่นแน่คุณหญิงคุณมากับใครจำผมได้ไหมไอ้หนุ่มตู้เพลงคุณตู้คุณแมวคุณแววคุณแดงคุณเก๋คุณเก่ง คุณโอคุณจิมคุณจุ๋มคุณติ๋มยิ้มสิอยากเร่ง ฟังเถิดฟังเพลงเราคนกันเองไม่ใช่อื่นไกล ผมจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ตู้เพลงจีบให้ มีไหมคนที่เอ่ยชื่อจะรักคนซื่อที่ไม่หลอกใคร หากมีโปรดหยิบมา เป็นขวัญใจ ไอ้หนุ่มตู้ เพลง
สานต่อกันในรอบนี้ก็จังหวะรำวงนะครับผมอิจฉาตายาย
เชิญเชิญ
เสรีรุ่งสว่างแล้วกันนะครับในรอบนี้เนาะ
เราชาวดินมาจนรักคงมองบนเธอไม่เห็นใจ มองดูดาวเดือนที่ไรสวยงามจับใจอย่าไปไม่คว้าเธอเห็นดาวคู่ฟ้า รักข้าของเธอค่ำคืนฉันนอนละเมอ
ฉันนอนละเมอ
รำพึงคะนึงคิดถึงนา
รำพึงคะนึงคิดถึงนา
โบราณตำนานเป็นมาเล่ากันไว้ว่าที่ฝากฟ้าไกลดวงจันทร์มีตากับยายรักกันอยู่ไปช่วยทำอะไรนะ ถ้ามองอิจฉา เมื่อไรจะได้ฝันตาอยู่เคียงข้างกาย
ตาอยู่เคียงข้างกาย
เหมือนตายายที่บนจันทรา
ตายายที่บนจันทรา
เดือนดาวที่ทนหนาวเมื่อคราวฟ้ามน เธอมีคอ รับรวยเงินทองมาซื้อเจ้าไป ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะกันจ้ะ
ขอให้สวยวันสวยคืนเนาะ
ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่ไม่คงตะร้าวร้อนเธอไปกับใครบางอ่อน ฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล ล่วงลงหัวเขาโทษเราแค่เพียงชาวดิน
โทเราแค่เพียงชาวดิน
ช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาว
จนชินเพราะสิ้นเดือนดาว
บรรยากาศรอบเหมาในรอบนี้นะครับส่งต่อกันจังหวะอารมณ์อิจฉาตายายคุณพ่อเสรีรุ่งสว่างจัดให้จ้า เชิบเชิบ หมับเขาให้
โดนยาหยันเขาแล้ว
เผลอไม่ได้เลยยายคนนี้
เชื่อเธอ เฮ้ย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  เดือนดาวที่ทนเหน็บหนาวเมื่อคราวฟ้าบนเธอมีคอย
หน่อยแน่หน่อยแน่หน่อยแน่
ร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้าไป เชื่อเธอ ดวงจันทร์ในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่ไปคู่ต่อดาวร้อนเธอไปกับใครบางอ่อนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล ลงลงหัวเขาโทษเราแค่เพียงชาวดิน
โทเราแค่เพียงชาวดิน
ช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาว
ชินแล้วก็สิ้นเดือนดาว จะตรงท้ายในรอบนี้จังหวัดแซมบ้าแล้วกันนะครับผมมาลายน้ำใจจ้า เดี๋ยวว่า ชิชา โยกย้ายใส่สะโพกกันหน่อยแล้ว ชิชา ชิชา
เอาตัวค่ำเลยนะ
ได้แล้ว เอาก่อนเดี๋ยวเมา
มาสีมันเป็นแฟนพี่นะมานะมาเร็วเร็วไวไวแล้วมารักกันใหม่อย่าเพิ่งละอาหัวใจชายว่างก็เจอลอยจังนักตีลังกามันได้มาเสียมาเป็นไม่เดียของพี่ก็มา มันไหลลอยวนขึ้นของจนล้นคอชายมันเลยน้ำใจของไปกันให้ล้นลามเรารักกันจริงจะทอดต่อทิ้งน้องก็ตามอย่าเพิ่งใจดำเป็นเพลงประจำเถิดว่าตา บักไก่เลือนเคียงเคยฟังแต่เสียงชายควรเคยจมชื่นชวนไม่น่าประดดสมสัมพันธ์เอารักมาคืนแล้วเวลาคนอื่นทำไมกันนาวาสวรรค์มารับสมผันแล้วกันดา ลืมหนุ่มหน้ามนอย่าเพิ่งทำคนขี้อายเดี๋ยวนี้เป็นหมายเพราะเป็นมานายมาเนกอาชาติจะดี ไม่ต้องทาสีก็คงแดงเขาต้องไม่แพงเพราะไม่เคยแข่งราคา เมียพี่มีชื่อวงการเขารู้กันดีเขาไม่ปานีนักเราอย่างพี่บุญน้อยมัวลองเพลงเพลินคนรักเดินลมลอยพี่ซับน้ำพลอยสงสารพี่หน่อยนะกา จ้า ขอบคุณสำหรับบัตรเหมาทุกท่านด้วยนะครับผม มาซีมาเป็นกันพี่มาน้องมาเร็วเร็วไวไวแล้วมารักกันใหม่อย่าเพิ่งละอาหัวใจชายว่างขอเชิญและช่างนักกีฬากามาได้มาสีมาเป็นไมเดียของพี่ก็มา คุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายลืมแล้วลืมไหลลืมมีรักไม่เดียวนี้พักเธอที่รักอย่าเพิ่งรีบผักไม่ตีลองมารักอีกสักทีเดี๋ยวนี้มีดีไม่แหกตา เป็นไม้มาสองสามวันพอกาคู่ขาประจำวันตกกละกำไม่มีกระคอยเพอเธอรักชายจริงรับรองไม่ทิ้งขอเธอจะซื้อจนเซอจะโอละเหอจะโอ ละชา ขอบคุณแฟนๆที่ยังเดินแน่นเป็นแฟนพี่ชายมีความเต็มใจสงสารบ่ไม่เอาบนเพราะทุกที่พระทะสงสารพี่นะก็ขอบคุณให้รักกันลุนอย่าให้ขาดทุนเรื่องสีกา มาสิมาสิมาเป็นแฟนพี่ไม่มีขาดทุนยิ่งได้ใจบุญช่วยทำให้อุ่นหัวใจน่าชื่นสาบานต่อแฟนสงสารพี่ชายหากพี่ดังวันใดรีบไม่ใจและไม่ตา
ขอบพระคุณครับส่งท้ายกันไปนะครับผมในส่วนของรอบเหมารอบนี้นะครับผมกับจังหวัดแซบ้ามาลัยน้ำใจนะครับต้องให้หัวหน้าออกลูกกันก่อนแต่หัวค่ำ
โอ้โห
นะครับวันนี้ไม่ได้เลย
เพราะว่า
บูชาครูไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเหมาก่อนนะฮะ นะครับอ้าวเดี๋ยวช่วงนี้เคลียร์วดีกันสักหน่อยแล้วกันนะครับระมัดระวังกันด้วยนะครับในการขึ้นลงนะครับเนื่องด้วยพื้นที่ค่อนข้างมีจำกัด นะครับก็ขึ้นมาร่วมสนุกกันได้นะครับผ่านพ้นกันไปด้วยในส่วนของรอบเหมาสวัสดีนะครับผมช่างภาพนะครับแล้วก็ช่างที่มาไลฟ์สดนะครับในทุกๆทีมงานกันเลยนะครับผมตรงนี้กับบรรยากาศรำวงย้อนยุคสไตล์เพชรบุรีกันด้วยแล้วก็สวัสดีทักทายนะครับกับท่านที่รับชมทางบ้านด้วย
ครับผม
นะครับในเพจ Facebook นะครับช่องทางต่างๆด้วยและกันนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวสำหรับในรอบถัดไปนะครับก็จะเป็นคิวของบัตรธรรมดาจัดสลับสับเปลี่ยนกันไปด้วย
ครับผม
นะครับในค่ำคืนนี้บัตรตั๋วค่อนข้างเยอะกันเลยนะครับขอกระชับเวลาเข้ามาสักนิดหนึ่งในการ ร่นผลงานเพลงลงมานะครับจากเดิมนะครับโดยประมาณ 4-5 ผลงานเพลงในแต่ละรอบนะครับผมตอนนี้ก็ลดลงมาลดหย่อนลงมานะครับเหลือ3งานเพลงในแต่ละ1รอบด้วยแล้วกัน
ครับผม
นะครับให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกแล้วก็จะไม่ได้ตกหล่นกันไปในส่วนของบัตรตั๋วต่างๆที่พวกท่านได้ร่วมทำบุญกันด้วยแล้วกันนะครับผม เรียนเชิญนะครับบริเวณจุดบริการด้านหน้าจะมีคณะกรรมการของทางวัดนะครับจัดจำหน่ายกันอยู่ในส่วนของบัตรตั๋วด้วยนะครับบัตรธรรมดาในราคา20 บาทนะครับซื้อ3ใบนะครับลดหย่อนราคาลงมา10 บาทเหลือในราคา50 บาทนะครับผมท่านจะได้ไปเลย3ใบ
อ่า
นะครับและในส่วนของบัตรเหมา100 บาทนะครับท่านสามารถร่วมสนุกกันได้ทั้งคืนเลยนะครับจะมีสัญลักษณ์พิเศษนะครับบ่งบอกว่าท่านได้ร่วมซื้อบัตรเหมาร่วมทำบุญกับทางวัดกันด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวรอบนี้เรียนเชิญครับบัตรธรรมดานะครับมาใช้สิทธิ์ของท่านกันได้เลยในรอบนี้จัดเริ่มต้นกันในจังหวะบิกินนะครับผมกับผลงานเพลงฟังข่าวทิดแก้วคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุวรรณครับ เรียนเชิญครับบัตรธรรมดาทุกบัตรทุกใบนะครับผม
เขาลือว่าเจ้านั้นเป็นสาวแล้ว โอ้น้องแก้วโตแล้วหรือนี่ เมื่อก่อนยังเด็กเล็กนักดูไม่น่ารักและยวนยีแถมตาก็ยีจริงไหมน้องเอ๋ยเขาลือว่าเจ้าเดี๋ยวนี้สวยแล้ว โอ้น้องแก้วอยากเห็นจังเลย เราอยู่ห่างไกลเกินฝันคงไม่พบกันหรอกน้องเอ๋ยอดชวนชมเชยเพราะอยู่ไกลกัน น้องอยู่เมืองจันทร์พี่อยู่สุพรรณบุรีมันไกลกันเหลือที่พี่บุญไม่มีหรอกจอมควัน อยากขายนาไร่ขายวัวขายควายมาอยู่ด้วยกันพี่อยากไปอยู่เมืองจันทร์แต่บุญที่นั้นคงจะไม่มี เขาลือว่าเจ้าจะแต่งงานแล้ว พี่เจอทิดแก้วแกบอกกับพี่ ทิดแก้วแกมาเมื่อวานแกมาสุพรรณบุรีบอกว่าลำดวนนี้จะแต่งงาน
พ่อ
มายังไง
ทิดแก้วนี่มันคือใคร
ทิดแก้วก็ทิดแถวบ้านพ่อนั่นแหละ
ไอเราก็สงสัยมานานแล้วเรียกทิดแก้วทิดแก้ว
น้องอยู่เมืองจันทร์พี่อยู่สุพรรณบุรีมันไกลกันเหนือที่พี่บุญไม่มีหรอกจอมควัน อยากขายนาไร่ ขายวัวขายควายมาอยู่ด้วยกันอยากไปอยู่เมืองจันทร์แต่บุญที่นั่นคงจะไม่มี เขาลือว่าเจ้าจะแต่งงานแล้ว พี่เจอทิศแก้วแกบอกกับพี่ ทิศแก้วแกมาเมื่อวานแกมาสุพรรณบุรีบอกว่าลำดวนนี้ จะแต่งงาน แต่งงานแล้ว
ไปแล้วทิศแก้วไปแล้ว
ไปแล้ว
สานต่อกันจังหวะรำวงนะครับพิเศษให้กับสาวสวยทุกท่านกันเลยเขาบอกวันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
วันนี้ก็ต้องสวยกว่าเมื่อวานดิ
ทำไมล่ะ
เมื่อวานลืมแต่งหน้า
อายบรรลัยแล้ว
คนบ้าอะไรทาคิ้วอย่างเดียว เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
เชิบเชิบ
ดูมีตาโซภามันดังกันทองไปไหนแล้วเห็นใครจ้องเดินละแทบตกละทองล่องมัวแต่มองละคองในลมพา ชอ ลำยองลองหน้าหน้าทองหลวงพ่อในมาสวยสวยค่าบาดตาดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน งามจนแย่งกันมองเหมือนเอาทองแล้วมาหุ้มมาห่ออย่างนี้แล้วต้องมีแฟนหล่อพี่เอและตามเหมือนต่อหม้อบุญไม่พอนั่งร้องไห้เอ่ยชอใบเรียวรักเขาครั้งเดียวเหมือนข้าวเหนียวขาดไฟสวยสวยคาดบาดใจและจะดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
สวยจริงๆเชียว
ใครอะ
นักร้องสาว
ดูไม่อิ่มในตาโสภามานั่งกันพอไปไหนและเห็นใครจ้องเดินละแทบตกละทองล่องมัวแต่มองละคองในลมพาเอ่ยชอรำยองลงน้ำหน้าทองลงพ่อในมาสวยสวยคาดบาดตาแล้วดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
สวยจริงๆเชียว
ใคร
ทีมง หนองบัว
งามจะแย่งกันมองเหมือนเอาทองแล้วมาหุ้มมาห่ออย่างนี้แล้วต้องมีแฟนหล่อพี่เองและต่ำเมื่อต่อหม้อบุญไม่พอนั่งร้องไห้เอ่ยชอไม่เรียวรักเขาครั้งเดียวเหมือนเขาเดียวขาดไปสวยสวยสวยค่ะบาดใจและจะดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้ก็สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้ก็สวยกว่าเมื่อวาน
สวยจริงๆเลยเชียว
ใครอะ
เจ๊หยัน
อ๋อ อ่ะส่งท้ายกันเลยจังหวะสามชาแล้วกันนะครับผมคิดถึงบ้านเกิด
เพลงใหม่เลย
ของใครล่ะ
หญิงลี
บ้าไม่ใช่ไอเวรคนละเพลง
เอ้าเฮ้ยชิชิชา
เอาเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ สายลมโบกเรียว โบกผิวพัดปลิวละลอง คิดถึงโอ่ทองที่เคยมองหัวใจไหวหวั่น จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันถิ่นนั้นที่ฉันอยู่มา พอแดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้ไม่มีต้อยต่ำ วัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เปียนนี้เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้สามพัน วัดโพธารามยังจำมองเห็นตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คงทองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถาให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยที ช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม ส่งท้ายในรอบนี้แล้วกันนะครับผมในจังหวัดสามชาตินะครับผม ว้าย เอาเชิบเชิบเชิบ วัดโพธารามยังจำมองเห็นตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงพ่อคงทองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนแม่ตาปลานี หลวงปู่ช่วยที ช่วยทีสิทธิ์วัดโพธาราม เอาเชิญเชิญเชิญ
ขอบคุณครับ อ้าวผ่านพ้นกันไปนะครับในส่วนของบัตรธรรมดากันด้วยนะครับขอบคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่ร่วมทำบุญนะครับในส่วนช่องทางนี้นะครับกับบัตรธรรมดากันด้วยแล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นในราคา
ครับผม
20 บาท หรือว่าราคาพิเศษนะครับ3ใบ50 บาทกันด้วย
ครับ
นะครับขอบคุณกันด้วยทุกท่านเลยนะในช่วงนี้นะครับเคลียร์ประเด็นกันสักหน่อยแล้วกัน
อ่า
นะครับผมพักเหนื่อยนะครับก็อาจจะ ในแต่ละรอบอาจจะความสุขความสนุกอาจจะผ่านไปไวสักนิดหนึ่ง
ครับผม
นะครับแต่ว่าก็จัดกันแบบถี่ๆนะครับซอยกันให้ยับๆเลยในแต่ละหนึ่งรอบนะครับผมเดี๋ยวสำหรับในรอบถัดไปนะครับก็เป็นในส่วนของรอบเหมากันด้วยแล้วกัน
อ่า จ้า
นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเพราะว่าบัตรค่อนข้างเยอะขออนุญาตได้เรียงรายนามสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับ
ท่านแรกนะครับผมไม่ประสงค์ออกนามนะครับบอกว่าขอให้กับน้องเดียกันด้วย นะครับต่อมานะครับเป็นของน้าเขียวนะครับ FC น้องใบบัวจันแก้วเมืองเพชรคุณพี่แดงนะครับ FC น้องเนตตี้นะครับจันแก้วเมืองเพชร2ใบนะครับ FC จันแก้วเมืองเพชรนะครับน้องเนตตี้นั่นเอง5ใบเพิ่มเติมนะครับ
ครับผม
FC น้องไนท์นะครับเช่นเดียวกันกับทีมงานจันแก้วเมืองเพชรนะครับ1ใบ FC น้องตาลจันแก้วเมืองเพชรอีก1ใบนะครับ FC จันแก้วเมืองเพชร2ใบ FC น้องเนตตี้จันแก้วเมืองเพชร3ใบ เพิ่มเติมเข้ามาอีก2ใบนะครับกับ FC ของน้องเนตตี้นะครับและมีเพิ่มเติมเข้ามานะครับอีก5ใบด้วยกัน ในส่วนงานเพลงนะครับเดี๋ยวพวกเราจัดตามหลังให้แล้วกันนะครับผม
อ่าครับผม
คุณเอ็มติ่งนะครับหมูสด5ยางนะครับ FC นะครับจันแก้วเมืองเพชรอีก2ใบ FC น้องไออาร์จันแก้วนะครับผมเมืองเพชรอีก10ใบนะครับช่างหมึกนะครับเหมามานะครับ13ใบด้วยกันขอบคุณกันด้วยนะครับ
ครับ
FC นะครับขวัญใจตันกงนะครับ10ใบ พี่นงนครปฐมนะครับผม เหมาขวัญใจตันกงนะครับ5ใบด้วยกันนะครับคุณบุญรอดนะครับคาเคขวัญใจตันกงเช่นเดียวกันนะครับผม1ใบ FC ขวัญใจตันกง2ใบนะครับ FC น้องทรายนะครับขวัญใจตันกง2ใบ FC น้องโอนะครับขวัญใจตันกงเช่นเดียวกันอีก5ใบนะครับผม FC นะครับน้องแป้งใหญ่นะครับผมขวัญใจตันกงอีก2ใบนะครับ FC น้องนุ่นนะครับขวัญใจตันกง2ใบ นะครับและน้องมัดขวัญใจตันกงอีก2ใบ หมูกระทะนะครับบูมบูมนะครับผมเป็น FC ขวัญใจตันกงอีก3ใบด้วยพี่แฟรงค์นะครับเด็กหน้าบิ๊กซีเพชรบุรีนะครับให้กับน้องเพชรพลอยขวัญใจตันกงอีก5ใบกันด้วย FC น้องโอเพิ่มเติมนะครับอีก10ใบด้วยแล้วกันนะครับ FC น้องวิวนะครับผมขวัญใจตันกงอีก2ใบและสุดท้ายนะครับ FC น้องลูกหมูนะครับขวัญใจตันกง10ใบนะครับขอบคุณนะครับพี่ๆ FC นะครับน้องๆนางรำทุกทีมงานกันเลยที่ร่วมซื้อบัตรเหมาร่วมทำบุญกันด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวในรอบนี้มาร่วมสนุกกับเรากันต่อแล้วกันนะครับผมกับรอบเหมากันด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับสักครู่หนึ่ง
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วกันนะครับผมระหว่างข้างเวทีเนาะห้ามโยกเสานะครับ
ครับ
ห้ามจับเสาแล้วกันนะฮะแต่ว่าปีนได้แล้วกันนะฮะอะไร ไม่ใช่ห้ามโยกเดี๋ยวเสาล้มแล้วกันนะครับผมห้ามจับเลยแล้วกันนะฮะอันตรายแล้วกันนะครับ
นะครับเดี๋ยวในส่วนนะครับงานวันที่30พฤศจิกายนนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งในรอบถัดไปเดี๋ยวพวกเราประกาศให้แล้วกันนะครับเนื่องด้วยในแต่ละรอบนะครับใช้เวลาในการพูดคุยนะครับค่อนข้างเยอะนะครับผมเดี๋ยวขออภัยเดี๋ยวประกาศให้ในรอบถัดไปแล้วกันนะครับอ่ะเริ่มต้นกันในรอบนี้นะครับผมในจังหวะการตรึมนะครับกับผลงานเพลงฮักบ่าวอีสานใต้ครับ อ๋อใครรำไม่เป็นดูนักร้องสาวได้เลย เหมากันหน่อยครับผม ไอ้วงนี้มันวุ่นวายเหลือเกิน
เอ หักบาบองอีสานใต้น้องนี่หักบาบองอีสานใต้หักบาบองอีสานใต้น้องนี่หักบาบองอีสานใต้น้องหักหักจนหมดใจน้องหักหักจนหมดใจสิเหตุจังใดและสิได้เป็นแฟน ตัวน้องนี้คนฮักแท้ผู้บ่าวค่ะแม่บองคนชายแดนตัวน้องนี้คนฮักแท้ผู้บ่าวค่ะแม่บองคนชายแดนอยากได้ไอ้นี่มาควงแขนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนกับบ่าวชายแดนกัมพูชา เอบองจ้าบองจ้าบองคนนี้บองอายที่น้องนี้ก็สัญญาบองจ้าบองจ้าบองคนนี้บองอายที่น้องนี้ก็สัญญาอย่าเป็นแฟนกับอายดังใจว่าอย่าบอกอายเป็นแฟนอย่างเขาว่าอย่าอายเทวดาฟ้าดิน สาวอีสานเป็นคนน้องฮักแท้เห็นเบาค่ะแม่ฮักจนหมดสิ้นสาวอีสานเป็นคนน้องฮักแท้เห็นเบาค่ะแม่ฮักจนหมดสิ้นแต่ว่าภาษาน้ำไอบ่เป็นแต่ว่าค่ะแม่น้ำไอบ่เป็นให้สอนร้องเล่นเพลงกระตึม เอ น้องไม่สาวอีสานน้องพัดทินได้เห็นสุรินทร์ที่นี้น้องแสนปลื้มน้องไม่สาวอีสานน้องพัดทินได้เห็นสุรินทร์ที่นี้น้องแสนปลื้มดินแดนมีเพลงร้องกันตึม น้องไม่สาวเห็นบ่าวร้องกันตึมนั่งจ้องมือพึ่มเป็นภาษาขแม่ ต้องมนต์เขาแล้วหรือเนี่ยหรือโดนของดีของเขาแน่แน่ต้องมนต์ของเขาหรือเนี่ยหรือโดนของดีของเขาแน่แน่จ้องตาเยซาถึงใจแท้จ้องตาใจเต้นตึกตักแท้ผู้บ่าวข้าแม่อีสานใต้